ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สาม เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ หนึ่ง ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ และสปอตโกเช้านี้นะคะ ยังคงทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์จุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ และทองคำโลกนะคะ เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองเก้าจุดแปดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่งศูนย์ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ